สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะพามาดูอัปเดตใหม่ใน Brookhaven กันนะคะอ่ะตอนนี้ก็คือเราเข้ามาแล้วมันก็จะมีอัปเดตรถนะคะ แล้วก็อัปเดตบ้าน เดี๋ยวเราไปดูบ้านกันก่อนเลยค่ะ แล้วก็ไปสร้างก่อนเลยนะคะ มันจะมีทั้งบ้านที่ฟรีแล้วก็ไม่ฟรีก็คือเป็นพรีเมียมค่ะ แล้วก็แบบว่าไม่พรีเมียมนะทุกคนอ่ะก็เลื่อนไปเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้มันจะเป็นบ้านที่ฟรีนะคะ แล้วอันนี้มันจะเป็นบ้านที่ไม่ฟรีนะคะทุกคน ก็คือนี่พรีเมียมนี่ไม่พรีเมียม เดี๋ยวเราจะเอาบ้านฟรีให้ดูก่อนนะคะ อ่ะ เราก็สร้างไปเลยค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนแบบช่างก่อสร้างอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะพาไปดูข้างในบ้าน มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ มันก็จะมีแบบเหมือนแบบเพิ่งก่อสร้างอะทุกคน เอาดีถ้าบอกว่าอาศัยอยู่ได้ไหมก็ได้นะคะ แต่มันจะดูงงๆนิดหน่อยทุกคน มันเหมือนแบบกำลังก่อสร้างนะคะ นี่นะคะทุกคน เอาละหาทางออกไม่ได้ มันก็จะงงๆแบบนี้แหละค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน นี่ก็จะมีแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของส่วนของบ้านฟรีนะคะ นี่นะคะทุกคน แล้วก็ออกมาเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นรวมๆนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ลืมบอกนะคะ มันมีอะไรอะทุกคน เขาเรียกว่าอะไรอะ ห้องน้ำ ใช่ค่ะ มันเหมือนมีห้องน้ำเป็นตู้เล็กๆตรงนี้ด้วยค่ะทุกคน นี่นะคะ แล้วอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือตรงนี้นะ ทุกคนเดินเข้ามาตรงนี้เลยนะคะ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะทุกคน ที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ คือแบบทุกคนคือเราก็แบบสงสัยเหมือนกันนะคะว่าถ้าเรากดตรงนี้มันก็จะเหมือนบ้านพรีเมียมอันนี้เลยนะ แล้วทำไมเราต้องแบบบ้านฟรีเราก็ได้เหมือนกันนะคะทุกคน อ่ะ ถ้าเรากดตรงนี้นะคะ มันจะเป็นแบบดินธรรมดา คือมันมีหลายโหมดอะทุกคน เราอยากได้โหมดไหนเราก็เลือกได้เลยนะ นี่ทุกคน ตรงนี้นะคะ มัน มันจะมีแบบเยอะมากเลยค่ะทุกคน แบบเพิ่งกำลังจะสร้างเสร็จ อันนี้ก็แบบเพิ่งสร้างมาสร้าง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 นู่นนี่นะคะ ก็คือมีเยอะมากมายเลยนะคะ ทุกคนไปเลือกได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรถกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถที่มันจะมาใหม่นะทุกคน เดี๋ยวเราต้องเลื่อนไปก่อน ตรงไหนนะทุกคน เออไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นรถใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะ มันจะมีสองคันนะคะ ทุกคนอ่ะ แล้วเราก็กดนะคะ นี่ค่ะทุกคนมันเหมือนจะเป็นรถที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนที่แบบมาขุดดินอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะคะอ่ะแล้วเราก็จะมาดูอีกคันหนึ่งนะ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่ามันอัปเดตสองหรือว่าสาม นี่นะคะ เอาทุกคนนั่งไม่ได้ นี่นะคะทุกคน ก็คือแบบมันจะเข้าธีมกับบ้านหลังเมื่อกี้มากๆเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับอัปอัปเดต map Brookhaven นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย